พร้อมนะ ค่ะ จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการวัดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ จากผงเปลือกไข่ซึ่งมีแคลเซียมคาร์บอเนตเอาไปทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกซึ่งอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ เราจะเริ่มทำการทดลองดังนี้ค่ะ อันแรกก็เทน้ำยาล้างห้องน้ำไปในสามส่วนสี่ของขวดแก้วนะคะ แล้วนำผงเปลือกไข่ใส่เข้าไปในหลอดฉีดยาค่ะ อ่า แล้วก็จุ่มหลอดฉีดยานะคะ ลงไปที่น้ำยาล้างห้องน้ำโดยดูดขึ้นมาให้สารที่ได้เนี่ยมีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ในนั้นมากกว่าห้าลูกบาศก์เซนนะคะ แล้วปลายของมันจะต้องจุ่มอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำตลอดนะคะ เริ่มจากเวลาค่ะ เราจะวัดระดับของเหลวที่ลดลงมาอย่างละหนึ่งมิลลิลิตรทุกครั้งนะคะ ทุกหนึ่งมิลลิลิตรค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
หมดค่ะ